ครับ สวัสดีครับ ก็ มาตกปลาคือเก่าครับผม มื้อนี้ คันชิงหลิวเนาะครับผมใส่คันชิงหลิวระยะ3 เมตรครับผม เหยื่อก็ ขอบขนมปัง ปั้นละเอียดครับนวดเหนียวครับ ก็บ่เชิงว่าเหนียวปานใดนวดนิ่มๆเนาะครับ ก็เบ็ดสองขอครับผม ตกแบบ ไม่ตายเนาะครับ ตกแบบนาดินครับผม ทุ่นชิงหลิว สเต็ปเก้าแล้วครับผม ก็มื้อนี้ มีนักตกปลามา ตกปลาข้างๆเนาะครับ ก็นี่เนาะครับเบิ่งโลดครับคลื่นน้ำครับ คลื่นลมครับผม ดีว่าเฮ็ดไอ้ไม้กั้นคลื่นน้ำตัวนี้ไว้เนาะครับ เอาครับ ย้อนเยือนแล้วเนาะครับ ก็นั่งตกมา เพิ่งมาได้สักพักเนาะครับ บางใดนี่แหละ ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าๆเนาะครับ ตอนนี้ ก็มาตกอยู่นี่ได้มื้อสองมื้อแล้วครับปลาบ่อนี่ปานใดครับ รู้สึกว่าสิเป็นชะโดเขากวนครับผม เมื่อวาน ผมมานั่งตกปลาขาวนี่แหละมานั่งตกปลาขาวหน่อยเนาะครับได้ปลาขาวตัวหนึ่ง ก็เลยกอปลาขาวแล้วก็ทิ้งไว้หม่องมุมนั่นแหละครับหม่องมุมหัวมุมนั่นเนาะ ปรากฏว่า ปลาขาวนี่ฟูอ้ามครับเป็นไผกลุ่มผมบ่ได้ใส่ใจครับผมว่าอยู่อิหยังว่าดอก ผมบ่ได้ต่อสายมันนะครับ มันก็เลยคายก่อน ตอนเก็บพุ่นออกมาจึงรู้จักว่าปลา เขาชาร์จปลาขาวเนาะเพราะว่าปลาขาวบ่มีติดมา ก็มาลุ้นกันครับสิเป็นจั่งใดเนาะครับมื้อนี้ก็ กำลังตกปลาน้อยหาปลาเหยื่ออยู่คือกัน ก็สิ หย่อนลงมุมเก่าแล้วครับผม ถ้าได้เด้ครับบ่รู้ว่าสิได้บ่เนาะครับ ถ้าเป็นปลาขาวตัวใหญ่หลายมันก็บ่ค่อยกัดแหมครับ มันต้องเป็นแบบตัวประมาณพอดีพอดีนิดนึงครับ เป็นลักษณะปลาน้อยปลาเหยื่อครับผม เอาครับมาลุ้นกันครับสิเป็นจั่งใดเนาะครับ เอาละครับผม ก็ ปลาขาวงามเนาะครับ เพิ่นจักปลาขาวอิหยังเนาะครับ ห่าลางคนก็เอิ้นปลาขาวนา เพิ่นพาผมเอิ้นปลาขาวนาไหมครับ ปลาขาวนาปลาขาวงาม น่าจะปลาอันเดียวกันครับผม เนาะครับ มาแล้วครับ ก็ได้ขังเนาะครับ ครับก็ เหยื่อเม็ดใหม่เนาะครับ ปลามันน่าจะเข้าได้แล้วเนาะครับ เพราะว่าผมมาตกอยู่นี่ก็ มื้อสองมื้อแล้วครับผม หลังจากที่เฮ็ดคอกนี่เสร็จเนาะครับ ก็ มาตก เรื่อยๆครับผม อ่อยนำตกนำแหน่ครับ ทางพุ้นก็ มีผู้เฒ่ามาตกคันไม้ไผ่นำเนาะครับ สองคนครับผม เพิ่นนั่งกางร่มอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวเห็นบ่ครับ แต่ผมก็เหลียวเบิ่งยากๆอยู่ครับ กล้องก็เป็นจั่งใดดอกครับ ปลาเล่นนะครับ แต่ว่าปลากินเบาครับ หลังๆมานี่ เอ้ย ทุ่นยกครับ บ่ติดครับ หลังๆมานี่ปลามันจะกินเบาๆไหมครับ จะเป็นเพราะส่ำใดครับ เอา หย่อนเหยื่อลงไปไหมครับ เมื่อกี้มีการตอบรับอยู่ เมื่อกี้ทุ่นยกอยู่ แต่ว่าบ่ถึงครับ บาดนี้เอาเลยครับ โอ้ โอ้ หลุดไหมครับ โอ้ย ปลาขาวนาแหละครับ ปลาขาวน้อยนะครับ เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันก็เอาอีกครับ เดี๋ยวมันก็เอาอีก ติดบ่ดีครับ ติดมินครับ เอา มื้อนี้ปลาขาวเข้าครับ นี่แหละผมถ่ายมื้อนี้แหละมาโดนแล้วครับ เพราะว่าบ่ได้ไปหนองเบนมาก็หลายมื้อเนาะครับ บ่แม่นหนองเบนดอก บ่ได้ไปทางสว่างมาหลายมื้อแล้ว เพราะว่าห่วงเบิ่งทางนี้แหละ อยากให้ได้เบิ่งคลิปสถานที่ใหม่ๆ ครับผม เอาครับ กลับมาเบิ่งกันครับ โอ้ เมื่อกี้กินคามือเลยเนาะครับ <laughs> เอาครับ เอาลองเบิ่งมันสิเอาอีกบ่เนาะครับ นี่ปลาผ่านมาส่ำนั้นบ่ ครับ ก็ระหว่างรอปลาเนาะครับ ปลาเล่นเรื่อยๆ อยู่เด้ครับ แต่ว่าจั่งใดดอกครับ บ่รู้คือกันครับ อันนี้ครับ กินเบาๆ ไหมครับ ตอดตุ๊กๆ แล้วบ่ไปต่อครับ นี่แม่นมันเป็นปลากาเนาะครับ ปลากาน้อยบ่ เอาครับ มันต้องมีหลงกลเฮาแน่ล่ะครับ ลุ้นกันไปครับผม มาเนาะครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ครับผม คลื่นลมเนาะครับ สังเกตเบิ่งเอาโลดครับ ในนี้ก็ยังถือว่าบ่ปานใดอยู่เด้ครับ เพราะว่าคลื่นใต้น้ำเนาะครับ น้ำทางใต้มันพัดอยู่ พุ้นนะครับ ลมแฮงครับ ทางนั้นก็มีสองเนาะครับ มีนักตกปลามือเก่าอยู่สองท่าน ผู้หนึ่งหั่นเบิ่งทรงเพิ่นลงอิหยังดอกครับ บ่รู้คือกันครับ แต่ว่าผู้มีเรือนี่เพิ่นลอยเอาปลาดุกลงเนาะครับ ชะโดหลายครับ เพิ่นสืบข่าวมาว่าชะโดเขาชาร์จตะกร้อหน้าดินเขาเจ้าว่าซั่น เพิ่นก็เลยเอาตะกร้อไอ้ปลาดุกมาลงไว้เนาะครับ ล่าปลาโดครับผม อีกผู้หนึ่งหั่นก็สิแม่นเพิ่นก็สิลงเล่นปลาตองไก่หรือชะโดบ่รู้คือกันนะครับ เห็นเพิ่นเพิ่งมาได้สักพักคือกัน เพิ่นแต่งของบ่ทันได้ลงเหยื่ออยู่เนาะครับ บ่ทันได้นั่นอยู่ ของเราก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม สิเป็นจั่งใดเนาะครับ ข้าวครับ ปลาขาวยังมาเรื่อยๆเนาะครับ ก็บ่ถึงกับว่าที่จัด ก็นั่งรออยู่ครับ ก็ยังดีครับ ดีกว่าบ่มาซะเลยครับ ผู้เฒ่ามากมาครับ ปลาขาวนี่ครับ เริ่มบ่ายมาครับ เบิ่งโลดครับ พู้นน่ะ โอ้ ลม แต่ผมบ่อยากอยู่เลยครับ เนาะครับ คลื่นน้ำครับ นี่ก็ยังว่าดีอยู่ว่ามีไม้กั้นเนาะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับตรงนี้ครับ ที่ผมตกอยู่นี่เนาะครับ มันจั่งใดล่ะ มันก็มีนักตกปลามาตกอยู่ดอกครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็เคารพกันอยู่ว่าหน้าไผหน้ามันเนาะครับ คือผู้ใดอ่อยไปหม่องใดตรงใดจุดใด จุดนี้ผมก็ออกมาไกลหมู่แหน่ เพราะว่าเราใช้คันชิงหลิวเนาะครับ ก็เนาะครับ จริงๆอยากเฮ็ดใหญ่กว่านี้อยู่ดอกครับ แต่ว่าจั่งใดล่ะ หาไม้ได้แค่นี้ครับ ไม้ก็หาเอาแถวหนองนี่แหละครับ เป็นแบบสะดุ้งใหญ่เก่าเพิ่นรื้อแล้ว ก็มีเศษไม้เศษอิหยังเนาะครับ ที่เป็นทิ้งๆอยู่ ที่ได้หามาก็มีแค่ขวดน้ำกับลวดครับ ที่หามาครับ ก็ลงทุนเฮ็ด เสียเวลาเฮ็ดมื้อหนึ่งครับ ก็บ่ถึงมื้อหรอกครับ ประมาณครึ่งมื้อครับ แล้วผมก็เบิ่ง ก็ผู้ใดมีหมายตกปลาดีๆ ก็เฮ็ดแบบนี้ไว้ก็ดีคือกันครับ คือถ้ามีเวลาได้ออกไปตกตลอดเนาะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ปลาก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ปลาก็ยังได้อยู่ แต่ว่าก็บ่ถึงกับถี่จัดคือจั่งห้วยสงครามเนาะครับ กับหนองเบญปานใด แต่ว่าก็โอเคครับ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันครับ สิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะครับ ก็มีความสุขเนาะครับ นั่งฟังเพลงตกปลาไปครับ เอาครับ พุ่นนะครับ เพลงฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ว่าซั่น เพิ่นว่า วงบาซูก้าเนาะครับ น้อยคนสิรู้จักครับ วงนี้ครับ มีแต่ขาร็อกแอนด์โรลทั้งนั้นครับ ที่รู้จักครับ มาลมแฮงคักแท้ ขนาดอันนี้คลื่นทุ่นเต้นตึบตับ ตึบตับ ตึบตับ ตึบตับอยู่เนาะครับ ปลาแฮ่งกินเบาครับ <laughs> แปลกครับ ปลาขาวกินเบาครับ ผมเบิ่งมานี่สองมื้อสามมื้อแล้วครับ ลมแฮงก็ยังได้อยู่ครับ ก็เจ้าเก่าครับ ปลาขาวครับ ก็ลมเทื่อแฮงเทื่อค่อยเนาะครับ ก็โอเคอยู่ <coughs> ก็ตกเรื่อยๆครับ ค่ำก็กลับครับผม จักหน่อยก็ฮ่มตกมาหาเนาะครับ ก็คือสิไคอยู่ รออีกประมาณจักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ ฮ่มทางหน้าจั่งสิตกมาหาเนาะครับ ช่วงนี้ก็ลมแหน่ ค่อยแหน่ แฮงแหน่ มาอีกแล้วครับ ปลากาครับ ปลากาครับ เอา เอา ก็เก็บไปเรื่อยครับ บ่ว่าปลาหยังเอาเบิดแล้วครับ ขอแต่ว่าได้ครับ ผู้เฒ่ามากครับผม เนาะครับ ก็คันนิ่งก็นิ่งจั่งซี้ครับ แต่ว่านั่นก็ชาวบ้านเพิ่นมาใส่มองเนาะครับ มาใส่ข่าย <laughs> หาคนละวิธีครับ นะครับ น่าจะมองเห็นอยู่เนาะครับ กำลังพายเรือใส่เลย เอาครับ เฮาก็หาของเฮาไปครับ นี่ก็เพิ่งหย่อนไปเนาะครับ <laughs> อ้าว จั่งมาเบิ่งๆ กันครับ สงครามยังบ่จบครับ กินตอนเผลอครับ <laughs> เอา โอ้ ตัวนี้สวย สวย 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 เดี๋ยวตัวนี้ เอาไปตกชะโดนะครับ นะครับปลาขาวตัวเมื่อกี้นะครับ ผมนั่งตกปลาขาวหน่อยนะครับถ่ายอยู่บัดมือครับ เกี่ยวนะครับ เกี่ยวแถวแถวสันหลังนะครับ นี่นะครับ แต่ผมสิตีลงมุมนั่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ คือเปิดหน้าลอกไปเลยนะครับ เปิดแบบนี้ไปเลยครับ ให้ปลามัน ลากไปเลยครับ เอามาลุ้นกันครับสิได้บ่ได้นะครับ ครับหลังจากที่ ลงเหยื่อชะโดไว้นะครับก็ นั่งตกชิงหลิวต่อครับ นี่ครับเขาเจ้าก็ยังใส่มองอยู่ต่อหน้าเขานี่แหละครับ กำลังตก ปลาขาวต่อนะครับ ตัวเมื่อกี้ก็ ยังใหญ่อยู่เลยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอยู่ครับ เมื่อวานเป็นตัวน้อยๆโอ้เสียดายครับเมื่อวาน เสียดายที่ พัดบ่ทันครับนี่ก็กินอีกแล้วครับ เอาครับ มาเก็บเรื่อยๆครับ ก็ นั่งถ่ามาสักพักแล้วครับ ชะโดน้อยเข้าครับผมโอ้ ผมเซ็งเลย ขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดให้เห็นเลยเนาะครับเป็นกับทุนนี่ครับขึ้นมาเป็นตัวนี่นั่นน่ะ โอ้ เซ็งเลยครับเฮ็ดจั่งใดนี่ ย้อนไว้ครับย้อนไว้ตรงพุ่นเนาะครับ ชะโดน้อยครับแต่ตัวบ่ใหญ่ครับพุ่นน่ะนี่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 ครับนี่ บ้าเอ้ย ผู้หนึ่งมาตกปลาขาวเดี๋ยวมื้อครับมื้อผมสิมาจัดการมันครับ มื้อนี้ เตรียมตัวมาบ่ดีปานใดครับ โอ้ ปลามันเข้าแต่โดนแล้วครับนี่ แต่ว่ามันถืกชะโดกวนซื่อๆ ครับ ผมว่า ก็จั่งว่าเนาะครับ โอ้ พลาด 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 พลาดครับ ชะโดน้อย ไซส์บ่ใหญ่ครับ ก็ไซส์ประมาณ สิว่าจั่งใดล่ะ ลูกป๊อกไหมครับ ตัวแดงๆ อยู่ ยังเห็นลายอยู่ ก็ประมาณด้ามมีดนี่แหละครับ คิดว่าประมาณส่ำด้ามคันเบ็ดเฮานี่แหละครับ เออ แม่น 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 อ้าว ก็ตกไปเรื่อยๆ ครับ มันต้องออกแล้วครับ ก็ยังได้อยู่ครับ ขนาดชะโดกวนเนาะครับ อ้าว ปลาขาวก็ยังได้อยู่ครับ ผมว่าอยู่ครับ เห็นมันยึกๆ ยักๆ โดนเติบแล้วครับ ใส่งามครับ ครับ กะมื้อนี้กะพอส่ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานที่ได้ครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ก็บ่ถือว่าหลายครับ ก็ถือว่าปลาเข้าอยู่ครับ บ่แห้วครับ บ่แห้วครับมื้อนี้ครับ ผู้เฒ่ามีปลาแห้งกินอีกแล้วครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่รับชมเนาะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านครับผม ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ จั่งใดก็ขอบคุณผู้ชมหลายๆ ครับผม ขออนุญาตเนาะครับ ขอบคุณครับ